ชีวิตวิ่งไว ปลอดภัยทั้งโขง เราจะพาทุกท่านมาดูช้างป่าวิ่งหนีภัยกันนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ คลิปวิดีโอจากช่างภาพ ถ่ายพฤติกรรมช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ นี่ฮะสังเกตตัวที่มีงาสองตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีลางบอกเหตุว่าไม่ปลอดภัยนะครับ วิ่งสมทบมากับโขงครับ จะเห็นว่าหญ้าลู่เป็นทางทีเดียวนะครับ เราถ่ายคล้ายๆกับว่าใช้ ถ่าย จากเฮลิคอปเตอร์นะครับ ถ่ายเป็นมุมสูงลงไป ถ่ายลงไปในทุ่งหญ้า นี่คือพฤติกรรมช้างป่าแท้ๆนะครับ เคยดูสารคดีที่เขา นั่งฮอไล่ต้อนสัตว์ป่านะครับ จินตนาการคล้ายๆกันเลยทีเดียว นี่ครับเมื่อมาถึงแนวชายป่า ตัวที่นำก็หยุดแล้วนะครับ น่าจะยืนยันได้ว่าอันตรายน่าจะ ไม่มาบริเวณนี้ เป็นธรรมชาติของช้างนะครับ ก็ต้องวิ่งไปหาที่หลบภัย ปกติช้างวิ่งค่อนข้างจะเร็วนะครับ ถ้าใครเจอช้างห่างได้ก็เป็นห่างนะครับ แต่ข้อดีของช้างตรงที่ ถึงเขาจะวิ่งเร็วแต่ระยะการวิ่งเขาจะ ไม่วิ่งไกลมากนักนะครับ เขาจะมีระยะที่เขา เร่งตัวแล้วก็หยุด แต่เมื่อสักครู่จะเห็นว่าเขาวิ่ง ค่อนข้างจะไกลทีเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ชีวิตของโขงนี้ปลอดภัยแล้ว เราจะปล่อยให้เขาอยู่ต่อไป ในทุ่งหญ้านี้นะครับ